สนับสนุนโดย iMac Power 2 ศูนย์รวมเครื่องมือและอุปกรณ์ช่าง หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และร้านค้าชั้นนำ สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดเหน็บและก็มีดแคมป์ด้ามประกบนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มีดทุกเล่มนะครับ มาตรฐานขั้นต่ำของเราก็จะขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เราจะใช้เหล็กแหนบเป็นเหล็กพื้นฐานเลยนะครับ เหล็กแหนบเป็นเหล็กที่เล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายใช้งานง่ายนะครับผม แล้วก็ด้ามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นด้ามไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ สวยงามครับ เป็นส่วนของรากครับ รากเก่าๆนะครับ เก่าๆไม้เก่าๆไม้แก่ที่ อยู่ตามท้องทุ่งนาตามชาย ตะเข็บชายป่าอะไรเงี้ยครับนะเป็นพื้นที่ชุมชนนี่แหละครับ แล้วก็พื้นที่ของชาวบ้าน ชาวบ้านก็ไปขุดมานะครับ ไปขุดส่วนของรากนะครับ แล้วก็นำมาแต่งเป็นแผ่นไม้เล็ก ๆ นะครับ แล้วก็นำมา ใส่กับด้ามมีดนะครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ ทั้งหมดนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นการตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เล่มที่หนึ่งนี่เป็นมีดอีเน็บนะครับผมสวยงามมากนะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ความยาวโดยประมาณอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันนะครับ เล่มนี้สันจะไม่หนามากถูกใจผมเลยนะครับ สันอยู่ที่ 5 มิลนะครับผม งานไล่ปลายนะครับ เล่นนะครับ แต่งสันเป็นคมหลอกนะครับสองข้างนะครับ เพิ่มลูกเล่นนะครับ ปาดผิวได้สวยงามมากนะครับ ดูครับทั้งสองด้านเลยนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดอยู่ 5 จุดนะครับ แล้วก็ด้ามก็เป็นไม้พยุงสีออกโทนดำเข้มออกแดงนะครับ ด้ามจะมีมิติทำเว้านะครับ ตรงแก้มด้ามนะครับสองด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แก้มด้ามเนี่ยจะนูนนะครับ แล้วก็เว้าลงมานะครับสวยงามมากนะครับ เล่มนี้ครับ มองจากด้านหลังนี่จะชัดเจนหน่อยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 8 เล่มนะครับ ราคาเล่มละนะครับผม เล่มละ 1,300 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ 1,300 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เล่มที่2นี่ก็สวยงามมากเลยนะครับ เป็นงานขัดขาวนะครับ เป็นทรงอีเนปนะครับ ทรงอีเนปแต่ปลายจะเป็นทรงแคมป์นะครับ สวยงามนะปลายทรงแคมป์คือปลายเหินนะครับ อีเนปคือปลายมันจะโค้งลงนะครับ ผสมผสานกันแต่สวยงามมากนะครับ รูปแบบก็ยังมาทางอีเนปอยู่นะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่ 11.5 นะครับ 10.5 นิ้วนะครับไม่ใช่11นะครับ 10.5 นะครับ 10.5 ความกว้างอยู่ที่ 2.2 เกือบ 2.3 นะครับ สันประมาณ นะครับ5 มิลนะครับ5 มิลไล่ปลายนะครับ สวยงามนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับเป็นโทนดำแดงสลับกันนะครับ นี่ครับ เก็บงานดีนะครับเล่มนี้จะกรีดร่องเลือดนะครับ ไว้ตรงสันนะครับ เพิ่มลูกเล่นนะครับ แล้วก็มีรูร้อยเชือกอยู่2รูนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ สวยงามครับ 1,300 บาทนะครับผม เล่มที่3ครับเป็นทรงแคมป์ครับ <coughs> ก็เป็นงานทิ้งผิวไฟครับสวยงามครับ ปาดผิวสวยงามมากนะครับ ความยาวของมีดนะครับโดยประมาณนะครับ 11.2 นิ้วนะครับผม กว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับเกือบ 2.2 นะครับ สันก็ประมาณ 6 มิลครับ สวยงามมากนะครับมีแคมป์เล่มนี้นะครับ โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ราคา 1,500 เลยนะครับ ตอนนี้ก็ ลดราคาลงมานะครับให้เพื่อนๆได้จับจองได้นะครับ สวยงามมากนะครับ1,300 บาทนะครับ เล่มที่4ครับ ก็ออกเป็นกึ่งแคมป์กึ่งเหน็บแล้วครับ หรือจะเรียกเป็นแคมป์ก็ได้นะครับ บางคนก็เรียกเป็นมาเชเต้นะครับเพราะมันยาวนะครับ คล้ายๆกันนะครับมา ความยาวโดยประมาณอยู่ที่ 11.5 ครับ 11.5 นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ดูการปาดผิวครับนี่ครับ ปาดผิวสวยทั้งสองข้างเลยนะครับงานทิ้งผิวไฟครับ ด้ามก็จะเป็นสี โทนดำแล้วครับก็มีลายแดงเป็นเส้นๆนะครับ สวยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่5กันต่อนะครับ เล่มที่5เป็นทรงอีเน็บนะครับ ทรงอีเน็บหลังก็จะคล้ายๆกับเป็นออกไปทางโบวี่นะครับ แต่ยังออกมาทางมีดเหน็บอยู่นะครับสวยงามมากนะครับ ชอบมากเลยครับโดยเฉพาะแนวเล่มที่5เล่ม6ความยาวนะครับอยู่ที่ 11.2 ครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วครับ สันอยู่ที่นะครับสันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ6 มิลไล่ปลายนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ด้ามก็จะออกเป็นโทนดำและลายแดงนะครับ1,300 บาทครับเล่มนี้ครับ เล่มที่6ครับ ทรงเหมือนเล่มที่5นะครับแต่เป็นงานขัดขาวครับ น่าสะสมนะครับผม ความยาวอยู่ที่ 11.5 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 ครับ สันอยู่ที่ 6 มิลไล่ปลายครับ เก็บงานดีมากครับเล่มนี้ครับสวยสุดๆนะครับ ด้ามเป็นสีโทนดำแล้วก็มีลายสลับแดงเล็กๆน้อยๆครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับผม เล่มที่7ครับ ก็ออกมาทางทรงแคมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบงานยาวๆใหญ่ๆนะครับ 12.2 ครับ ใน ความกว้างอยู่ที่ 2.1 ครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ เนี่ยแบบนี้ฟันไม่ยั้งเลยนะครับกิ่งไม้นะครับต้นไม้ เป็นงานเปิดป่าก็ได้นะครับเนี่ยครับเปิดทางป่าเป็นทางเดินเข้าไปนะครับ แม่สวยจริงๆครับ งานทิ้งผิวไฟ ปาดผิวสวยงามมากนะครับ มาดูเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มสุดท้าย ตัวนี้เป็นทรงแคมป์ปลายแหลมเลยนะครับสวยงามมากนะครับ ความยาวครับ อยู่ที่ 12.4 ครับแม่เล่มนี้ยาวสุดแล้วนะครับ 12.4 นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ สวยงามมากนะครับ ด้ามก็ลายสวยนะครับ เล่มละ 1,300 บาทครับ นี่เลยครับชุดนี้ที่วางเรียงอยู่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ชอบเล่มไหนรีบจับจองเลยนะครับ ช้าอดหมดก่อนนะครับผมเล่มละ 1,300 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ